ในการอธิบายครั้งนี้เราจะมาสำรวจเทรนด์หนึ่งที่ทรงพลังมากๆนะครับ ที่กำลังเปลี่ยนโลกของเราไปแบบเงียบๆเลย มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ จากยุคของสสารที่จับต้องได้ ไปสู่ยุคของข้อมูลดิจิทัลที่เอ่อแทบจะไม่มีน้ำหนักเลย ลองนึกย้อนกลับไปสักนิดนึงนะครับ ยังจำความรู้สึกตอนเดินเข้าห้องสมุดที่เต็มไปด้วยหนังสือเล่มหนาๆได้ไหมครับ หรือว่าสารานุกรมชุดใหญ่ที่ตั้งโชว์อยู่ในตู้ที่บ้าน แล้วชั้นวางซีดีเพลง ซีดีหนังที่เคยสะสมไว้เป็นตั้งๆล่ะครับ ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า ของพวกนั้นทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ดนตรี หรือหนัง ทุกวันนี้มันถูกบีบอัดลงมาอยู่ในอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นเดียวที่แทบไม่มีน้ำหนักเลย ใช่ครับ ก็คือสมาร์ทโฟนในกระเป๋าเรานี่เอง ปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่า Dematerialization หรือถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือ การลดทอนความเป็นวัตถุ มันคือกระบวนการเปลี่ยนของที่เคยสร้างจากอะตอม ให้กลายเป็นบิตของข้อมูลดิจิตอลแทนนะครับ คือเปลี่ยนของหนัก ๆ ให้กลายเป็นข้อมูลที่เบาหวิว และเคลื่อนที่ได้เร็วสุด ๆ นั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันต่อ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของความมั่งคั่งเนี่ยนะ เราจะเห็นเลยว่ามันผูกติดอยู่กับของที่มันหนัก แล้วก็จับต้องได้มาตลอดเลย อย่างในยุคเกษตรกรรมใช่ไหมครับ ความรวยก็คือที่ดิน คือฝูงสัตว์ พอมาถึงยุคโลหะ ก็กลายเป็นทองคำกับเงินที่ต้องเก็บไว้ในห้องนิรภัยใหญ่ ๆ แล้วพอมายุคอุตสาหกรรม ความมั่งคั่งก็คือโรงงาน คือตึกระฟ้า สังเกตไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันใหญ่โต เทอะทะ แล้วก็น้ำหนักมหาศาลทั้งนั้นเลย ซึ่งกฎเหล็กของโลกยุคเก่านะมันง่ายมากเลยครับ ก็คือยิ่งรวยมากเท่าไหร่ ทรัพย์สินก็ยิ่งหนัก ยิ่งเคลื่อนย้ายลำบาก แล้วก็ยิ่งต้องปกป้องดูแลยากขึ้นเท่านั้น แค่จะขนความมั่งคั่งข้ามประเทศทีนึงนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็เสี่ยงมากๆเลยนะครับ และในขณะที่อุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นสื่อ ดนตรีหรือหนังเนี่ย ถูกเครื่องดิจิตอลซัดจนเปลี่ยนโฉมไปเกือบหมด แต่แปลกไหมครับที่โลกการเงินกลับเป็นเหมือนป้อมปราการด่านสุดท้ายเลย ที่ยังคงยึดอยู่กับโลกทางกายภาพอย่างเหนียวแน่น สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ โลกของอะตอมเนี่ยมันทั้งหนักต้องใช้พื้นที่แล้วก็เคลื่อนย้ายยาก ในขณะที่โลกของบิตมันเบาหวิว ไม่ต้องการพื้นที่ แถมยังเดินทางได้ด้วยความเร็วแสงอีก มันคือสองขั้วที่แตกต่างกันแบบสุดๆเลย ลองดูสิครับ ทองคำทุกวันนี้ก็ยังหนักแล้วก็ขนย้ายลำบากเหมือนเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนไม่มีผิด เงินสดเยอะๆ ก็ยังต้องเก็บในห้องนิรภัยขนาดใหญ่อยู่ดี หรือแม้แต่เงินในธนาคารเอง ก็ยังต้องพึ่งพาสาขาตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ตึกสำนักงานใหญ่ที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้อยู่เลย คำถามที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ เอ๊ะ แล้วทำไมเงินถึงเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงช้าที่สุดล่ะ คำตอบมันซ่อนอยู่ในคำว่าความไว้วางใจครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยมนุษย์เราเชื่อมั่นในสิ่งที่จับต้องได้ และเชื่อมั่นในสถาบันที่มีตัวตนทางกายภาพที่มั่นคงนั่นเอง และแล้วจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มกระบวนการ Dematerialization นี้ ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น สิ่งนั้นก็คือ Bitcoin นั่นเองครับ คือ Bitcoin เนี่ย มันไม่ใช่แค่เงินดิจิตอลทั่วไปนะครับ แต่มันคือสินทรัพย์รูปแบบแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลย ที่ไม่มีตัวตนทางกายภาพเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีเหรียญให้จับ ไม่มีธนาคารให้เดินเข้าไปหา แล้วก็ไม่มีห้องนิรภัยที่ไหนในโลกเก็บมันไว้ได้ แก่นแท้ของมันไม่ใช่โลหะหรือกระดาษครับ แต่มันคือข้อมูลล้วนๆเลย หรือถ้าจะพูดให้ลึกลงไปอีก มันคือความจริงทางคณิตศาสตร์ที่พิสูจน์ได้และแก้ไขไม่ได้ ถูกบันทึกแล้วก็ตรวจสอบโดยเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นหมื่นๆเครื่องทั่วโลก โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลางเลยแม้แต่คนเดียว แล้วสินทรัพย์ที่เป็นข้อมูลล้วนๆแบบนี้ เราจะครอบครองมันได้ยังไง ทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเลขนี้เลยครับ สิบสอง ลองนึกภาพตามนะครับ ความมั่งคั่งมูลค่ามหาศาล ไม่ว่าจะร้อยล้าน พันล้าน ทั้งหมดนั่นน่ะ สามารถย่อส่วนแล้วก็รักษาความปลอดภัยได้ด้วยคำศัพท์ง่ายๆ แค่ สิบสอง คำเท่านั้นเองครับ เราเรียกมันว่า seed phrase มันเหมือนเป็นกุญแจ master ที่เกิดจากการเข้ารหัสทางคณิตศาสตร์เลย ที่สำคัญคือเราจำมันไว้ในหัวได้เลยด้วยซ้ำ และการที่ความมั่งคั่ง มันสามารถกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก แถมยังเก็บไว้ในความคิดได้นี่แหละครับ ที่ได้เข้ามาเขียนกฎของโลกการเงินขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งเราพอจะสรุปผลกระทบที่เกิดขึ้นได้เป็น สาม เสาหลักสำคัญสำคัญนะครับ ก็คือการเคลื่อนย้ายที่ไร้ขีดจำกัด ความปลอดภัยขั้นสูงสุด แล้วก็ความเท่าเทียมอย่างสมบูรณ์ ข้อแรกเลยคือเรื่องการเคลื่อนย้ายครับ มันทำให้คนคนหนึ่งสามารถพกพาทรัพย์สินทั้งหมดในชีวิต ข้ามพรมแดนไปที่ไหนก็ได้ในโลก โดยที่ไม่มีเครื่องสแกนใด ๆ ตรวจจับได้ เพราะทุกอย่างมันอยู่ในหัว นี่คือการปลดปล่อยความมั่งคั่งออกจากข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์อย่างแท้จริงเลยครับ ต่อมาคือมิติใหม่ของความปลอดภัย การจะขโมยสินทรัพย์แบบนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่การไปงัดตู้เซฟหรือปล้นธนาคารแล้วนะครับ แต่ต้องเจาะเข้าไปในความคิดของเจ้าของให้ได้ ซึ่งถ้าเจ้าของเก็บรักษามันไว้อย่างดี มันก็จะกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปเลย และสุดท้ายคือความเท่าเทียมครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน หรือคนธรรมดาธรรมดาทั่วไป ทุกคนใช้พื้นที่ในการเก็บความมั่งคั่งนี้เท่ากันเป๊ะ นั่นก็คือศูนย์ มันได้ทำลายกำแพงเรื่องต้นทุนการเก็บรักษาทรัพย์สิน ที่คนรวยเคยได้เปรียบมาตลอดลงอย่างสิ้นเชิงเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ ที่กำลังนำทางเราไปสู่อนาคตที่เบาขึ้น เป็นอนาคตที่นิยามของคำว่าการครอบครองกำลังจะเปลี่ยนไป ตลอดกาล หัวใจสำคัญของมันก็คือ อนาคตมันไม่ได้อยู่ที่การเป็นเจ้าของวัตถุอีกต่อไปแล้ว แต่อยู่ที่การเข้าถึงและควบคุมข้อมูลได้ต่างหาก คุณค่ามันกำลังย้ายจากสิ่งที่จับต้องได้ ไปสู่สิ่งที่จับต้องได้ แต่พิสูจน์ได้ และนี่แหละครับคือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่จริง ๆ ยุคที่ห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันอยู่ในกระเป๋าของเรา และที่สำคัญที่สุด ธนาคารที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ก็คือสิ่งที่อยู่ในความคิดของเราเอง Bitcoin เนี่ยเข้ามาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเลยครับ ที่เข้ามาปลดปล่อยความมั่งคั่ง ออกจากข้อจำกัดทางกายภาพได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลย